โอ้ส ok ่าษาตตวดวกลสอายุละพันยี่สิบอิตาลีตวพูดไโจ๊ะเยพงคูติดดาอาจีอาจีสิใจทออาจีเลยพเนอเลยเ่บนอเลยจะบไม่ดูมัเนแต่ขอาไม่ดูน้องบดีเลยจะบอว้อจทอทุ่นนีลัเน็บเลนิ่งเน็บลแล้วเนาาจทงมากะโลอีเวมากะโอนอชาีเนอชาสสีนาะอปีอ่ตลอสิลาโนอดีเอว้อลเลนกระโหลลมยนาะอาวด้าคู่ไอเด อพยคว้าเดียวพลอคว้าใจรู้จัอพยพพวยนาะเอาวออชายสีถุงฉลพยกลาเนี่ยเอเดียวออชายซีแล้วคว้าเต่ยรละเพยกลางเนี่ยออชายปดีละจะบเอก้หยชีสีเลยวจะโบออเลยซอหยเดียบุ่ยเอชหนึ่งบลอยอาเปียวิ้ีหนึ่งลอยเนาะจะโบเวแมมาพลอกแค่มดูดูออแค่เนซีใหญ่นี่ยเอาเีคว้าตัวกูคว้าเดมมาาีใหญ่เนาะ่พดูแค่แม่มาแค่เนาะสีใหญ่ดวยเชหยชาเดยเวอโเนาะจะโบ ဒုထားလေ video ထဲ duplicate ပေါ့တဲ့ဝါနဲ့တောင်လို့ facebook မှာပလိုက်တယ်ဒါပလိုက်တယ်လက်အောင်ဟုတ်တယ်အဝအောင်ချသိန်းတော့မသိန်းတော့ချက်ဘူးစေခြေလေးဖြိုင်ဖုန်းလားကြတာချီ통화ကြတာနော်ဖိဖိယားနော်ဘယ်နဲ့ပလိုက်တဲ့ကေဖုန်းဝင်နော်နော်အယူရောင်းတယ်လေခြိုင်းအာကြီးခြိုင်းတယ်နော်အလုံးလုံးနဲ့ကပိတီးဆိုတဲ့ပွင့်မသိရသူရကဲလော်ပြတာတော့လည်းစခုတ်ပါကိုဝတီဆိုင်